ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ขบวนแห่ขันหมากนะครับของคุณบอล เชิญยิ้มนะฮะมีสิงโต มีมังกรมีกองยาวโอ้โห ขบวนยาวมาก อันนี้เจ้าสาวอันนี้เจ้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นมาหลายปีแล้วหลายสิบปีแล้ว
อันนี้เป็นเป็นเจ้าอะไรเป็นเจ้ามือนะครับ
จะแทงเหรอ
นี่นะครับเจ้าบ่าวของเรา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นี่ครับ
เจ้าบ่าว
ไม่ใช่ครับ
นี่มาทำอะไรฮะ
มาช่วยเจรจาให้เขาครับว่าเขาจะได้มีภรรยา
มาเป็นเท่าแก่
ครับผม
วันนี้คือเตรียมตัวมาเต็มที่
เต็มที่ครับ
เต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนเพื่อนคณะตลกนะฮะตอนนี้เรากำลังกำลังกำลังเดินอ่านี่เต็มไปหมดเลยนะฮะเสียงโฮนะเสียงโฮโอ้ อันนี้ อันนี้ลักษณะเหมือนโฮไม่อยากให้เขาแต่งนะฮะ
โหแล้วโหดังไม่ได้เดี๋ยวเจ้าสาวหนี
อ๋อเหรอ
เอา
งานดีครับงานดี
เขาเดินแล้วครับ
โยโร
อ๋อ โอ้ อันนี้เป็นฝ่ายเจ้าสาวรออยู่ด้านในนะฮะเดี๋ยวไปดูนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับเขาบอกว่าเท่าแก่ฝั่งนู้นนะครับเป็นเท่าแก่ระดับประเทศเลยมาเพื่อจะเจรจาทุกอย่างจบหมด
นี่ละ
ดูผิดนะดูผิดแล้วนี่ระดับประเทศตรงนี้
ระดับโลก
ระดับโลก
ลองคุยอธิบายเขาฟังได้ว่าจะต้องเป็นยังไง
Kaga bin da bani da kana na zo da kama kama. Amma da kaga da kan bon canji mi na so su gidan mu. Ne na so su da kwan kwan kan kana kuma bai ya kan ni da kama no.
เขาบอกว่าคือจะเข้าผ่านเข้าไปได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องหมูหมูมันต้องผ่านอะไรหลายอย่าง
อ๋อ
ลองเรียกไอ้ดำสิ
ไอ้ดำ
ดำ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
นี่หรือเขาเรียกผู้หญิง แม่สวยเสียจริงคนสวย รูปร่างไม่ร่อนสำรวยแม่สวยเสียจนล้นปี อยากให้แม่หล่อนไปยืนเหนือร่มแล้ว ให้บอลดมสักที
ผ่านนะครับ
ผ่านนะ
โอ้โหมีการร้องลิกงลิเกนะครับผมนี่ผ่านเข้ามาด่านที่หนึ่งด่านที่หนึ่งเตรียมซองไม่เยอะไหมฮะเท่าแก่
โอ้โหข้างหลังอีกรถเทรลเลอร์หนึ่งมีแต่ซองนะ
มีแต่ซอง
จากกรมไปรษณีย์
เงินมีไหมครับ
มีสิครับไม่ใช่มีแต่ซอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็วันนี้ได้พา คุณบอลเชิญยิ้มนะครับซึ่งก็มีความรักกับลูกสาวนะครับแล้วก็ยินดีที่จะดูแลตลอดชีวิตเป็นครอบครัว ก็เลยผมทั้งสองคนก็เลยเป็นตัวแทนมาเจรจา ขอให้เขาได้มีโอกาสในการดูแลลูกสาวของท่านนะครับ
รับประกันนะคะ ขอถามเจ้าบ่าวกันค่ะรักมากขนาดไหนคะ
มากกว่าฟ้าอีกครับ ครับผม
วันนี้เป็นวันดีนะคะเป็นวันมงคลถ้าอย่างนั้น ทาง ป้าแม่ของยูริแล้วก็ครอบครัวของเรา ยินดีต้อนรับเจ้าบ่าวแล้วก็ญาติญาติเข้าบ้านเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาโหหน่อยโหหน่อยโหหน่อย คืออะไร
แม่ดีใจไหมวันนี้
ดีใจค่ะ
อวยพรเลยอวยพรเลยลูก
ก็ ขอให้ทั้งคู่มีความสุข อยู่กันให้ยืนยาวตลอดไป ให้อภัยกันดีที่สุดแล้วเลิกเจ้าชู้สักทีนะลูก
อนุญาตให้เจ้าบ่าวไปรับเจ้าสาวมาที่พิธีได้หรือยังครับ
โอเค
ต้องบอกก่อนว่ารักมากรักน้อย
รัก มากครับ
อุ้ยไม่โอนะ
โย ตารักอยู่นะ
โอไหมหวายไม่ได้ยิน
อ่ะงั้นอยู่ในนั้นแหละไม่ต้องออกมา
เออ ไปละ
เดี๋ยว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  เจ้าสาวบอกว่าช่วยช่วยพูดดังหน่อยเถอะอยากมีผัวแล้ว
รักนะรักมากไม่ว่าเป็นไงแล้วแต่จะรักตลอดไป
เออพอเจ้าสาวบอกเออเข้ามาเหอะเดี๋ยวกลัวหนี เชิญค่ะ
โอ้
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต
มีความสุข
ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน
เอาละครับตอนนี้ถึงเวลายามค่ำคืนนะครับผมปาร์ตี้แนวคาเฟ่ที่พี่บอลโอ้นี่เป็นไงพี่บอลกับยูริเป็นไงตลกตลกโหนี่ตลกทั่วฟ้าเมืองไทยมาเห็นไหมครับเพียบเลยนี่ดูครับพี่ถั่วและนายโย่งนะครับป๋าโน้ตพี่ลงน้องตั๊กนะครับพี่เจี๊ยบ พี่เป็ดนะครับพี่สีหนุ่มใครมานี่น้องแจ๊ดนะครับผมคนนี้คนนี้นี่เป็นโอ้ย
โอ้โห
โอ้ แหม
บ้าบ้าครับผม
แหมแหม แหม มาทำอะไรตรงนี้
ผมกำลังเก็บงานดูรายละเอียดงานอยู่ครับ
ดูรายละเอียดงานอยู่
ใช่ผมอยากให้ในค่ำคืนนี้ ออกมาดีที่สุดเท่าที่ดีๆได้
เรียกว่าตลกทั่วฟ้าเมืองไทยมาหมดเลยมาหลายคนเลยนะครับ
นอน ครับ
เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยพี่หนูมาถ้าพี่หนูมานี่ฮากันทั้งคณะเลยนะ
ผมก็อยากเข้ามาครับอยากเข้ามาอยากเข้ามา
ทำไมทำไมเป็นทำไมถึงต้องเอาพี่หนูมาอยู่ด้วย
บอกได้เลยว่ามันเป็นความทรงจำที่เราไม่เคยลืม
อ่า
วันหนึ่งที่ผมเคยไปสมัครตลกแล้วไม่มีใครรับผม ผมเดินมาพระรามเก้าหมดหนทางไม่มีตังค์สักบาทเลย
ครับ
เดินเดินเดินทำยังไงดีมาเจอเขาลงจากคาเฟ่พอดี
อ่า
ซึ่งเขาก็รู้จักกับพ่อผมอยู่แล้วถามว่าไปไหนมา
อ่า
บอกผมไปสมัครงานไม่มีใครรับผมเลยตลก แล้วมีตังค์ปะเนี่ยไม่มีเลยครับพี่ไม่งั้นผมเดินมาจากวิภาวดีคาเฟ่ครับ
อ่า
เขาฟักให้ผม หนึ่งพัน บาทกลับบ้านซะผมก็มองหน้าเอาเงินไปเลี้ยงครอบครัว นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ผมจดจำจนวันหนึ่งที่เรามาได้เจอเขานู่นนี่นั่นเขาแบบ ยังรักแล้วผมก็รักและ
ก็เลย
เคารพ
ยังไงก็ต้องมีพี่หนูอยู่ในรูป
ต้องมีครับ
เขาอาจจะมาก็ได้
อยากเข้ามาทุกครั้งเวลาที่ผมทำบุญผมก็จะกรวดน้ำให้พ่อผมนู่นนั่นแล้วจะมีชื่อเขาวันชาติพึ่งฉ่ำครับผม
เออ เออ ก็คือศรัทธารักกันมากอะว่างั้น
รักรักครับ
คนอื่นก็รักนะไม่ใช่ว่าไม่รักเออ
ทุกคนก็รักนะรัก
แต่อันนี้คือแบบมันมี story นิดนึงอ่ามีเรื่องราวเดี๋ยวไปดูในงงในงานของคุณเป็นไงตอนนี้งาน
ถูกต้อง ครับผม เดี๋ยวผมต้องเช็คงานข้างในอีกพี่
เหรอจะไปเช็คงาน
ครับผม
โอ้
นี่บนเวที
มีเล่นตลกกันบนนี้ตึงตึงโป๊ะ
เล่นมุกพี่เล่นมุกเลยเล่นมุกหน่อยเล่นมุก
เล่นโป๊ะ โอ้โหระวังนะเดี๋ยวก็จิ้มตาบอดแท้แน่ วันนี้อย่างนี้โดนโดนเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมถามหน่อยเหนื่อยไหม
โอ้โหเหนื่อยมากครับแต่เหนื่อยแล้วมันมีความสุข
อืม
มีความสุขได้เห็นบรรยากาศงานได้เห็นผู้ใหญ่ที่มาให้เรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกมีความสุขมาก
วันนี้มันเป็นความปลื้มปิติเนาะ
ครับ
เจ้าสาวคุณไปไหน
ก็เดี๋ยว ก็เนี่ยผมจะผมจะไปต้องไปเช็คชุดของแฟนผมอีก
คุณต้องไปเช็คชุดด้วยเหรอ
จะไปดู เอางี้ดีกว่าเราแฟร์ๆถือว่าเราพวกพวกกันดูไหมล่ะ
ผมอยากไปเช็คภรรยาคุณสักนิดนึง
เช็คเช็คอะไรนะเดี๋ยวดู
เช็คภรรยา
เช็ค
ว่าชุดกับภรรยา
ไอ้ถ้าพูดอย่างนี้ตบมุกได้เลยเอางี้ไม่ต้องตบมุกเรามาตบเขาดีกว่า
ไม่ใช่ครับ ไปดีกว่าไปดีกว่า มาเลยครับกล้องตามมาเลยครับ
นี่
นี่เป็นไงครับไม่น่าเชื่อว่าเปลี่ยนไปมากนะครับผมอ๋อไม่ใช่นะครับอ๋อนี่นะครับอยู่ด้านนี้นะครับโอ้โหชุดสวยมากเลยอะ
ครับผม ครับผม
เฮ้ยโอ้โหคุณต้องเปลี่ยนเป็นชุดนี้ไหม
เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนชุดนี้ครับ
เนี่ยคุณต้องเปลี่ยนเป็นชุดครับ
อันนี้คือชุดแถลงข่าวอันนี้คือชุดเข้างาน
เข้างานเป็นสีขาวขนนกเฮ้ยสวยมากเลยอะอันเนี้ยจริงๆดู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 เป็นชุดขนนกขนนกเป็นนกสาริกา
ใช่ ครับเป็นนกสาริกาที่ไร้รังหรอก ไม่ใช่ส
<laughs> ไม่ใช่
ิก็
เมื่อก่อนนะครับตอนที่ก่อนจะมาแต่งงานเมื่อคืนทะเลาะกันนะครับอันนี้อันนี้พูดแล้วก็เหยียบเอาไว้เลยนะครับเมื่อคืนทะเลาะกันคุณบอลเนี่ยตบเข้าไปตอนนี้เป็นไงนี่
ครับ
ไม่ใช่
คางบวมนี่โดนตบ
พูดไปพูดไปเรื่อย ขอบคุณพี่ดาวมายุรีวันนี้ที่เกียรติกับรายการเรานะครับผม วันนี้ เป็นไงดอกนี้เป็นไงเป็นไงดอกนี้เป็นไง
ดอกนั้นดอกนี้แจ่ม
นี่ผมยังไม่เล่นที่ไหนเลยผมเล่นที่นี่ที่แรกนี่เขาลอกยังไม่รู้นะ
โอ้ สุดสุดยอดเลย
เขาลอกยังไม่รู้นะ
คุณไปฉีดโบท็อกมาแล้วบอดี้เอฟเฟกต์ใช่ไหมยังไง
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมถ้าใครเห็นต้องบอกแบบนี้ เดี๋ยว you มีใบรับรองแพทย์คุณหมอให้ admit วันนี้ค่ะแต่ you บอกว่า you admit ไม่ได้ ติดเชื้อแบคทีเรียค่ะ
ไปทำอะไรอ่ะทำไมถึงติดเชื้อ
ฉีดยาตอนตีสองเมื่อคืนนะคะ เพิ่งเริ่มบวมตอนห้าทุ่ม
อ๋อฉีดยา
สี่ห้าทุ่ม
ปุ๊บไม่สบายใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
แสดงว่าแพ้ยาปฏิชีวนะ แล้วทีนี้ไปออกที่กล้ามเนื้อบางส่วนของร่างกายส่วนที่อ่อนไหว ก็เลยไปออกที่ตรงหน้าเหมือนเหมือนน้องสาวผมแพ้บางตัวปุ๊บไปขึ้นที่หน้าบวมหมดเลย
อ๋อ แล้วเมื่อเย็นเมื่อเย็นก็ไปฉีดสเตียรอยด์มา
เออ อ่า
ต่อให้เขาเป็นอิสุอิสัยวันนี้ผมก็ยังรักเขาเหมือนเดิม
ฉีดเพิ่มอีก
ต่อให้เขาไม่มีขาเลย
โอ้ยใครจะอยู่บ้านเหรอ คุณก็พูดไป
คุณต้องรักเขาสิ
หยอกเล่น
อ๋อหยอกเล่น
ยังรักเหมือนเดิมครับพี่ครับ
อยากพูดอะไรบ้างอยากพูดอะไรกับเขาบ้าง เป็นห่วงกังวลอะไรกับเขาไหม
พูดอะไรไปก็เท่านั้นนะคะมันอยู่ที่ตัวเขาเองอะค่ะ
อ่า
จริงๆมันอยู่ที่ตัวเขาพูดอะไรก็เท่านั้น
ไปออกเถอะ
เออเดี๋ยวบอกก่อนแล้วกันจริงๆคู่นี้นะเป็นคู่ที่ตลกขบขันสนุกสนานครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจากนี้เดี๋ยวจะไปแถลงข่าวใช่ไหม
แถลงข่าวครับ
เดี๋ยวแถลงข่าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเปลี่ยนชุดอีก
ค่ะ
ไปเปลี่ยนฮะไปเปลี่ยนชุดฮะ
ครับผม
ไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุด
เฝ้าตามหามาแสนนาน สุดชีวิต เธอไม่เคยปล่อยฉัน